สวัสดีครับ วันนี้ตื่นแต่เช้ามาก ตื่นมาตั้งแต่ตี 4ครับ ต้องลุกมาอ่าน thesis พอดีรับปรึกษาวิทยานิพนธ์ให้น้อง ที่เรียนปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยศิลปากร แล้วก็น้องเขากำลังทำ dissertation วิทยานิพนธ์ของปริญญาเอกของเขา ซึ่ง พออ่านดูหัวข้อแล้วก็มีความน่าสนใจ ผมก็เลย รับเป็นที่ปรึกษาให้ คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ที่จะเอามา apply ใส่ จังหวัดกาฬสินธุ์เราได้ด้วยนะครับ thesis เล่มนี้ชื่อ Promoting in Cultural Tourism: A Model of Cultural Tourism Routes and Management Plan in Surin Province คือ การโปรโมท การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นะครับ โดยที่จะทำเป็นโมเดลของ Cultural Tourism Route Tourism Routes ก็คือเส้นทางการท่องเที่ยว แล้วก็ นำเสนอโมเดลของ Management Plan ของจังหวัดสุรินทร์ ผมมองดูแล้วก็มีความน่าสนใจเพราะอ่านจาก introduction ของ thesis เล่มนี้พอดีทำเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ introduction เล่มนี้น้องเขาพูดได้ดีมาก เขาบอกว่า อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้หลักอย่างเป็นกอบเป็นกำ ให้กับประเทศไทย และเกือบจะทุกๆประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ติดลำดับ1ใน 10 ของ Tourism Destination ที่ทั่วโลกอยากจะมานะครับ ประเทศเรานี่1ใน 10 ของแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกอยากมาเที่ยวเลย ปัญหาที่พบก็คือการท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องการ governmental support นะครับ ต้องการใช้งบประมาณจากภาครัฐในการสนับสนุนไม่ว่าจะสร้าง facility ต่างๆ ถนนหนทางเอ่ยห้องน้ำจุดพักผ่อนจุดรองรับต่างๆนะครับ แล้วก็การ support ทางการเงินเพื่อให้มีการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเอ่ยร้านอาหารเอ่ยระบบขนส่ง เหล่านี้เป็นต้น ที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ประเทศไทยเป็นกอบเป็นกำก็จริง แต่ แหล่งท่องเที่ยวเกิดขึ้นที่ ไม่กี่จุด แต่เพราะแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆที่สำคัญของประเทศ เช่นภูเก็ต เชียงใหม่ กรุงเทพเกาะสมุยอะไรเป็นต้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่สามารถ ตักตวงผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวได้ สมน้ำสมเนื้อ หมายความว่ายังไง หมายความว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็ไปเที่ยวแค่ไม่กี่จังหวัดนี้แล้วเขาก็กลับ ทั้งที่เรายังมีทรัพยากรท่องเที่ยวในจังหวัดอื่นๆอีก ในกรณีของ thesis เล่มนี้ก็คือจังหวัดสุรินทร์ นะครับ น้องผู้หญิงนะครับลูกสาวกรุงเทพจะได้ผัวเขมร นะครับ พอดีว่าน้องเขาก็สนใจที่จะโปรโมทสุรินทร์เพราะอะไรครับ เพราะสุรินทร์เนี่ยมีสถานภาพเป็นเมืองรอง เป็นเมืองรองคืออะไร ตัวสุรินทร์เนี่ยมีศักยภาพการท่องเที่ยวนะ มีชาติพันธุ์ที่หลากหลายไม่เป็นชาวกูยชาวเขมรชาวลาว ชาวไทย มีโบราณสถานสถาปัตยกรรมของเขมรโบราณปราสาทหินเล็กๆ กระจายอยู่เต็มจังหวัดเลยนะฮะสุรินทร์เนี่ย มีศิลปวัฒนธรรมมีงานผ้าไหมมีงานเครื่องเงินเหล่านี้ แต่ที่ผ่านมาสุรินทร์ได้ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวน้อยมาก เพราะอะไร เพราะถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยถ้าไม่ขับเลยไปอุบลก็ขับไปบุรีรัมย์ฮะ สุรินทร์ได้น้อยมากเป็นแค่ทางผ่าน น้องเขาจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำ thesis เล่มนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะสร้าง route การท่องเที่ยว เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวจุดจุดจุดมันกระจายกันอยู่ เขาก็เลยใช้วิธี create ว่าแทนที่จะไปลงจุดเดียว เขาจะทำเป็นเส้นทางท่องเที่ยว เหมือนกับที่บ้านเราผมได้ทดลองมาแล้ว ผมขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ตระเวนทุกบ้านทุกตำบลทุกจุดในบัวขาวเขาวงนาคู นี่มันก็ tourism route ย่อมๆเหมือนกันนะครับ แล้วน้องเขาก็ create ที่จะสร้างเป็นโมเดลขึ้นมา แล้วก็สร้างแผนในการบริหารจัดการที่มัน sustainable คือยั่งยืน ผมมองว่ากาฬสินธุ์เราเอง หรือว่าบัวเมืองกุสินารายณ์เขาเราเนี่ย มันก็เป็นเมืองรองเหมือนกัน ที่ผ่านมาเราได้ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยว ไม่สมน้ำสมเนื้อ เพราะคนมาบางทีเขาก็ผ่านเราไป ผมก็เลยรับที่ปรึกษา thesis เล่มนี้ เพราะหนึ่งก็ช่วยรุ่นน้อง ให้ได้เป็นด็อกเตอร์รอบนี้แหละนะฮะสองก็ผมคิดว่าผลจากการศึกษาของเขาที่เขาลงไปศึกษาเชิงลึกจริง ๆ ที่สุรินทร์เนี่ย มันเอามาประยุกต์ใช้กับเราได้ เอามาคลี่คลายสร้างเป็นแผนได้ ผมจะทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยวของเมืองกุสินารายคู่ขนานไปกับ thesis ของน้องเขา ก็ลองพิจารณาดูครับมันจะเป็นยังไง ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ